สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยจริงๆก็มีการ์ตูนหลายเรื่องออกพร้อมกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันพีซตอนล่าสุด หรือว่าจะเป็นมหาเวทผนึกมารแล้วก็รวมไปถึงมหาศึกคนชนเทพด้วยนั่นเอง ก็เดี๋ยวจะกระจายลงให้กันจนครบแน่นอนนะครับผมมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในมหาศึกคนชนเทพตอนที่ 83 ผลของการต่อสู้ระหว่างอพอลโลและลีโอไนดัส เปิดตอนมานั้นก็จะเป็นตอนที่อพอลโลนั้นใช้อาวุธใหม่ของเขาออกมานอกจากหมัดแล้วเลยครับผมอพอลโลเองเนี่ยนะครับได้นำที่เก็บอาวุธของเขาเนี่ยออกมานะครับผมซึ่งก็จะเป็นเหมือนรูปปั้นขนาดใหญ่นะครับอพอลโลเองเนี่ยได้ชักธนูของตัวเองออกมา แล้วจากนั้นก็ได้โจมตีใส่ลีโอไนดัสในทันทีหมัดต่อหมัดเนี่ยไม่เอาแล้วอพอลโลเอาจริงแล้วเลยครับผมซึ่งแน่นอนล่ะการยิงธนูทางไกลเนี่ยก็ถือได้ว่าโจมตีลีโอไนดัสได้อย่างแม่นยำนะครับผมในชั่วพริบตาเองตัวของลีโอไนดัสนั้นได้ถูกลูกธนูจำนวนมากมายของอพอลโลนั้นยิงเข้าจนทะลุตัวอยู่หลายจุด แต่ดูเหมือนว่าลีโอไนดัสนั้นจะสามารถสะท้อนการโจมตีของอพอลโลกลับมาได้ครั้งหนึ่งนั่นเองครับโดนแทงเข้าเนี่ยก็หลายจุดเหมือนกัน แต่ก็สามารถสวนกลับไปได้ โดยธนูที่สวนกลับไปโดนอพอลโลเองเนี่ยก็โดนอพอลโลจนเลือดพุ่งออกมาเหมือนกันนะครับผมแผลเนี่ยอยู่ที่ตรงแขนขวานะครับแล้วจากนั้นเองก็ดูเหมือนว่าเตรียมที่จะสู้กันต่อ หลังจากที่ใช้ธนูเสร็จเองตัวของอพอลโลเนี่ยก็เตรียมที่จะใช้หมัดเข้ามาเพื่อปิดฉาก ซึ่งลีโอไนดัสในตอนนี้เองเนี่ยก็ไม่โกรธเกลียดอพอลโลแล้วเลยครับผมแต่กลับดีใจที่ได้ต่อสู้อพอลโลอีกต่างหาก แล้วจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็ได้เข้าปะทะกัน ซึ่งอพอลโลเองเนี่ยก็ซัดแบบไม่ออมมือเลยนะครับผมตัวของอพอลโลเองเนี่ยได้ใช้ท่าไม้ตายของเขาที่เป็นหมัดสุดท้ายในการจัดการกับตัวของลีโอไนดัสหมัดนี้เองเนี่ยต่อยทะลุได้แม้กระทั่งโล่ของลีโอไนดัสนั่นเองนะครับผมโล่ที่ทำการโวลุนมาแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถกันหมัดของอพอลโลอยู่หมัดนี้นั้นได้พุ่งทะลุโล่จนโล่แตกกระจายและรวมไปถึงโจมตีใส่ลีโอไนดัสและเมื่อโดนหมัดปิดฉากของอพอลโลไปตัวของลีโอไนดัสที่พยายามอย่างที่สุดแล้วก็ไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้หมัดของอพอลโลนั้นได้ฉีกกระชากร่างของลีโอไนดัสจนแตกสลายออกมาเป็นผุยผงเป็นจุดจบของราชาแห่งสปาร์ตาเลยนั่นเองเหล่าสปาร์ตานั้นต่างร้องไห้กับความพ่ายแพ้ของลีโอไนดัสแต่ในวาระสุดท้ายของเขาตัวของลีโอไนดัสนั้นได้ยิ้มออกมาดูเหมือนว่านี่จะเป็นการต่อสู้ที่เขานั้นรอคอยนั่นเองนะครับผมสุดท้ายแล้วลีโอไนดัสก็ได้พ่ายแพ้ในรอบที่ 9 นี้และฝ่ายเทพนั้นก็เป็นผู้ขึ้นนำอีกครั้งในศึกแร็กนาร็อกครั้งนี้ด้วยผลคะแนนอยู่ที่ 5-4 นั่นเองนะครับเป็นการจบตอนที่ 83 นะครับผมตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยผิดเพี้ยนไปเท่าไหร่เนาะไม่ค่อยพลิกล็อกเท่าไหร่นะครับอพอลโลเองนี่ซัดกระจุยเลยนะครับผมก็อย่างที่เดาเอาไว้เลยแหละเดี๋ยวรอตอนหน้าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมคู่ต่อสู้หน้าเนี่ยก็คงจะน่าสนใจเป็นอย่างมากแล้วเดี๋ยวรอดูฉบับเต็มด้วยนะครับเพราะว่า ฉบับเต็มเนี่ยบอกเลยว่ามันเดือดกว่าเวอร์ชั่นของแบบสปอยแรกแบบนี้แน่นอน เพราะว่าความสนุกของการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันคือการซัดกันนะถูกไหมมันคือเรื่องราวระหว่างทางมันไม่ใช่เรื่องราวปลายทางนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ